สวัสดีนะครับท่านผู้ชมทุกท่านกันเลยนะคะวันนี้เราอยู่กับเกม Team Fortress 2 นั่นเอง นะฮะ ถือว่าเป็นเกมที่เก่าแล้วนะแต่ยังเก่าโดยเฉพาะหน้าของตัวละครนี้นะฮะ นี่ยิ้มมาเกือบจะ14 ปีแล้วมั้งเนี่ย วันนี้นะคะเราจะมาเล่นเกม Team Fortress 2 นะในโหมดอะไรก็ไม่รู้นะอ่านไม่ออก เราจะมาเล่นกันในโหมด hard กันเลยทีเดียวไม่ดิเล่นยากสุดเลย มา เรามาเริ่มค้นหากันเลยดีกว่านะครับท่านผู้ชม ผมจะไม่การันตีนะคะว่าในการเล่นครั้งนี้มันจะลื่นไหล 60 fps นะ มันต้องมีกระตุกกันอยู่แล้วนะคะ เพราะว่าคอมผมไม่ได้โหมดอะไรขนาดนั้นนะครับดังนั้น น้องๆหรือพี่ๆก็ได้นะ <laughs> ในช่วงนี้ก็แบบ ชิวๆอะฮะ เพราะว่าเขาก็เริ่มเปิดเทอมเป็น 14 มิถุนาเนาะ ก็เรียนออนไลน์ไปก่อนนะเนาะ วันศุกร์ก็ต้องไปเอา พวกหนังสือมาทำแบบฝึกไปเอาแบบฝึกมาทำนะ ก็ถือว่า ยังดีกว่าไม่มีอะไรเลยนะ ไม่งั้นก็อดคะแนนฮะ คะแนนไม่มีนะฮะ ช่วงนี้ก็โควิดเนี่ยก็โอ้โหระบาดกันรุนแรงเลยนะผู้ติดเชื้อ หลักสี่นะ โอ้โห เป็นพันอ่ะ คือมันอาจจะโหลดแมปนานไปนิดหนึ่งนะครับ แต่ว่า เดี๋ยวมันก็มา มันไม่ได้นาน มันเกมบางเกมนะแม่งนานที่เหี้ย เกมนั้นแม่งนานสัสๆอ่ะ นานแบบต้องเอา อะไรก็มันแบบ มาเปลี่ยนแทนอ่ะ ผมว่าถ้าเราเอายากสุดมันอาจจะ คนเล่นน้อยใช่ปะล่ะ เราเอาแบบไหนก็ได้แล้วกันผมได้หมดอยู่แล้ว โอเค หมวดนี้คนน่าจะไม่ค่อยเล่นกันนะครับท่านผู้ชม คือเกมนี้มันเป็นเกมในความทรงจำผมเลยนะ สมัยเด็กที่ชอบมาดูพี่ชายตัวเองเล่นนะ สนุกโคตรๆอ่ะ ผมแนะนำนะถ้าใครมี Steam ก็แนะนำให้โหลดเกมนี้มานะ พื้นที่คุณต้องมีพื้นที่ประมาณโอเคแล้ว <coughs> ต้องมีพื้นที่ประมาณ9.6 กิก ประมาณนั้น นะฮะแม่ เมดิกนี่ก็ <coughs> หน้าแบบเรียวๆอ่ะ หน้ามันเกยมา โอเค รอนานไหมเนี่ย อาจจะรอนานนะครับท่านผู้ชม แล้วก็เดี๋ยวแป๊บเดียว นะฮะ อันนี้เป็น part แรกไปก่อนนะลองเล่นไปก่อนนะครับ โอเค อาจจะนานหน่อยเพราะว่าเน็ตผมมันไม่ได้แรงมากแล้วก็ถ้ามัน delay นิดๆหน่อยๆก็ขออภัยด้วยนะครับท่านผู้ชม โอ เคนึกว่ามัน เน็ตมันโดน เน็ตมัน หลุด อะไรเนี่ยใครส่งไลน์มา ต้องดูรายชื่อด้วยว่าได้อยู่ห้องไหน ส่งมารัวๆเลยท่านผู้ชมขออภัยนิดนึง ลุ้นได้ห้องหนึ่งขอเป็น
Hey Scout, Pauling here.
heavy อะ
I need your help.
ชอบเป็น heavy อะครับ คนสไตล์ heavy เกิดอะไรกัน ขออัปเกรด วิ่งเร็วขึ้นแล้วกันไม่สิ วิ่งเร็วขึ้นแล้วก็กระโดด ขึ้นแค่นี้แหละ ไม่เอาอะไรเยอะแยะมากมายให้เสียเวลา โกโกโกทำไมลูก เกมนี้มีเหมือนซับไทยฮะ แต่มันเป็น แปลไทยที่ห่วยมากเป็นแบบ เป็นแปลไทยที่แย่มากมันดูสละเลย สละแบบไอ้นี่มากเลย
Go, go, go!
พร้อมเลย เยอะเยอะรอก่อนแป๊บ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 เฮ้ยเฮ้ย เปลี่ยนปืนแป๊บ แป๊บแป๊บโกมาดี ครับ
I'm not even winded.
The first wave of robots is here.
ยกเย้ย
5, 4, 3,
มันจะมาแล้วไปก่อนแล้วครับ กลัวไปก่อนดีกว่า
Let's get 'em!
มันมาแล้วท่านผู้ชมผมไม่รู้เล่นระดับยากแค่ไหนนะ มันอาจจะยากสุดก็ได้ใครจะไปรู้ โอ้โหมันน่าจะยากสุดแล้วนะท่านผู้ชม มากันอย่างเยอะนี่เวฟแรกจริงปะเนี่ยมันยากจริงวะ FPS อาจจะตกนะขออภัยนะมันอาจจะค้างๆหน่อยนะ ภาษาบ้านๆเขาเรียกค้างแต่ว่า ถ้าฟิลเตอร์แบบ ฟิลเตอร์หน่อยเขาเรียก เรทตกโอ้โห มารัวๆครับมาอย่างถี่ถ้วน มาไม่หยุดยั้ง หายแล้วกระสุนจะหมด กระสุนจะหมด สุดท้ายแล้วครับผู้ชม กระสุนทันไหมเนี่ย โอ้โหมากันกี่คนน่ะ โอ้ กระสุนไม่ทัน ว้า ตายได้ แค่ มีอะไรให้อัปเกรดไหมเนี่ย อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วกัน โอเคประมาณนี้แหละ เป็น สาย heavy ใช่ปะ โอ้โห นี่ เล่นเร็วนะฮะช้าไม่ได้ ช้าปุ๊บแม่งโดนยิงตายรอบเดียวเลยนะเพราะว่าเลือดแค่125
Alert! The bomb is about to be deployed.
สายปืนกล เขาเรียกว่าสายอะไรจำไม่ได้ละ ไอ้เซามั้งผมไม่รู้อะ มันมีหลายสายในเกมนี้ อันนี้คือคุณลุง ช่างซ่อมนะไม่ใช่ช่างแอร์นะฮะไม่ใช่ช่างแอร์อย่าเข้าใจผิดนะเป็นช่างทำ พวกมันคือคอปเปอร์อะไรนะ ผู้วิศวกรรม
Alert! If they deploy the bomb, all is lost.
โอ้ หายแล้วชิบหายแล้วแป๊บ ไปไหนวะ คือผมว่า ถ้าเป็นแบบโหมดปกติ ควรเล่น spy แต่ว่าถ้าเป็น โหมดแบบนี้ไม่น่าเล่น spy เลยจะเล่นทำไมวะ ที่ศัตรูมองไม่เห็นเนี่ยนะ โอ้โหมากันเพียบเลยทุกคนมากัน ตายอีกแล้ว ปะโถ เพื่อนเราฮะแม่ง spy ยังสู้ได้เนาะ มาฝั่งนี้ก่อน ยืนแบบไร้ประโยชน์มากมึงออกไปช่วยเพื่อนดิ ออกไปสู้ตายกันสร้างกับอะไรก็ไม่รู้ด็อกเตอร์ ตัดปืนไวไปยิงให้ที
Wave completed.
เย้
Well done. Get to an upgrade station.
ได้เลยเว้ย
Quickly.
F4 รอเลยรู้นะว่าคน ว่าเพื่อนผมแม่งกดช้า เป็นกระโดดดีขึ้นแล้วก็วิ่งเร็วขึ้นแล้วกัน แล้วก็พลังชีวิตเลยกัน นี่นะครับ แล้วโอ้โหขาหักอีกแล้ว
I'm ready.
ไม่เป็นไรเรามีชุบ โหดเกิน มีชุบอะครับ Free Fire ทำได้ปะล่ะครับ Free Fire ทำได้เหรอแต่ Team Fortress อะครับดีกว่าครับ Free Fire ต้องเก็บเห็ด Free Fire ต้องซื้อเห็ดนะแต่ว่าเกมนี้ต้องซื้อเอาอัปเกรดเอานะ มันผมหมายถึงโหมดนี้นะครับโหมดอื่นทำไม่ได้นะ
I am ready.
ลุงช่างซ่อมนะ ช่วยนะช่วยทำให้พังขึ้นนะ วันนี้ผมจะมาช่วยฮะ
Move.
อึ๊บ
Appreciate it, Doc.
The robots are here. Protect Manco. 5, 4, 3,
Incoming.
2, 1.
โก้มาดิครับโกมาดิครับโกมาดิครับถึงมาจะปลดลอยเลย ชิบหายเลยรถมาอีกแล้ว โอ้ยบักบักยุบ ยุบ ยุบยุบ ยุบยุบแม่ ไม่ใช่ตำนานทำปวดหัวมาหลายรอบแล้ว
The spy is here.
โอ้ย รถระเบิดยากเลย ต้องระวังสปายด้วยท่านผู้ชม ต้องระวังสปายด้วย
Destroyed.
มันไม่พังสักที่รถถึกมากอะ กระสุนปืนพกผมจะหมดแล้ว กระโดดไปกระโดดมาเนี่ย ไปยิงศัตรูกันดีกว่า โอ้โหตายมาเต็ม พวกสปายพวกถือ RPG หาย กระโดดตลอดเวลา กระดูกหักมามั้งเนี่ยกระโดดไปกระโดดมาเนี่ยแม่งถ้าเป็นของจริงกระดูกเคล็ด กระดูกอ่อนเลย หายแม่งโดนกระสุนแม่งปิวเลย ปึ๊บมันเติมมาทุกคนครับ กระสุนหมดเอากระสุนจากไหนวะ ชิบหายไม่มีกระสุน จากตรงนี้ได้ใช่ไหม
Here comes the
จัดไปอาจารย์ไปโอ้โหกระดูกแม่ง
spy.
ที่โครงหักเลย ปึ๊บ
You have killed all the spies.
แม่งกระดูกแบบกระดูกคดๆที่แค่นี้ของจริงไม่มีกระดูกซุปเปอร์ฮีโร่ชัดๆเลยนี่หว่า โอ้ยมาอะไรกันนักหนาวะเนี่ย โดนไฟยังไม่ตายตายยากหาย ตายยากชิบหาย โอ้ยโดนเสียไหนวะ กระดูกอ่อนไก่ KFC ใช่ไหมเนี่ย ตอนไก่เด็ดเคฟ ไก่ KFC sniper นายมีทำไมวะ ไม่ใช่ snipe ด้วยธนูเลยแหละ จะบด หาย โอ้ยกระสุน medic นี่
Wave completed.
โฟม
And now get to an upgrade station.
เอ็กโฟมก่อนเลย ดูดิ พี่สองเซิร์ฟครับถือว่าเล่นได้ค่อนข้างที่จะโอเคเลย มา เรามาดูนี่ละ อันนี้เป็นคิวบวกอีกก็กระสุนแหม่หมดซะละ ทีนี้แหละได้แล้ว อะไรวะเนี่ย มันบอก restart แผนที่อ่ะไม่เอาอ่ะ เออไม่ restart ดีกว่า จะ restart ทำไมวะ เพื่อ กดกันดีพวกมึงอ่ะกดดิ เต้นโชว์เลยนี่เต้นโชว์เลย ปาปาดีดาปั๊บ
I'm running circles around you.
ปั๊บปาดาปีดาปั๊บปั๊บนี่เต้นที่เลย ไปท่าใหม่ท่าใหม่
Y'all
That's what I'm talking about.
ปาปา ดีดาปั๊บนี่ท่าตีตูดเจริญรุ่งเรือง เจริญรุ่งเรืองเทิน
Let us move.
ปาลีดาปุ๊บ กระตุกจะหักไม่ ได้อะ
Man up, ladies.
ต่อไปเป็น wave ที่3นะท่านผู้ชม มันมีทั้งหมด7 wave ทั้งหมด7 wave นะฮะ ปาลีดาปู ปาลีดาปู
It seems I am not the only spy.
บอกว่าไม่โดน ลิขสิทธิ์เลยนะ เพราะว่าเป็นการ cover นะท่านผู้ชม ท่านผู้ชมอย่าเข้าใจผิดนะ ถ้าไปเปิดต้นฉบับ อันนี้น่าผิดลิขสิทธิ์แน่นอนนะ แต่ว่าถ้าร้องเพลงเขาเนี่ย ก็อาจจะไม่ผิดนะเพราะน่าจะเป็นการ cover นะเลยไม่ผิดหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกัน เพราะว่า ดนตรีเหมือนกัน
We're under attack. Protect this facility.
ก็อาจจะใช่นะท่านผู้ชม
5,
เพราะว่าผมเคยลงเพล
4, 3,
ง cover ไปแล้วไงแต่ว่า
2, 1.
ดนตรีมันยังแบบเดิมผมเลยโดนลิขสิทธิ์เหมือนกันนะฮะ
Play ball.
หายหายใช่ไหม กูกลัว ไปก่อนเลยไอ้ไฟโอ้โห โอ้โหมากันเยอะขนาดนี้พวกกล้าพวกกูทั้งนั้นไอ้เหี้ย พวกโดนเข้าสิง โอ้โห frame rate ตกหนักมาก แม่งค้างที่เหี้ย frame rate ยังตกเลย มากันตัวสองตัวก็ยากเลยมากันขโยงไม่ไหวอ่ะ ไม่ไหวอ่ะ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  โอ้โหท่านผู้ชม โหมดนี้มันยากที่หายเลยจะ ยากตายยากน้อยยากมากไม่ยากหมดเลย
This war is robot dead!
ก็สิ่ง
Attention, engineers. We've got a sentry.
ไม่ได้เลือด 500โอ้โหมากัน ไอ้บ้าเนี่ย ตาแผลไปที่ เหี้ย
Thanks, Doc.
โอ้โหมันตั้งกี่พันเลย มันจะมาทำไมถือไม้เบสบอลมาตีหัวพ่อหัว ฮะฮะ เล่นกันในมันก็โหด กระโดดข้ามไปกระโดดข้ามมาอยู่ได้ไง เก็บคิวเลยคิวเลยคิวท่านผู้ชมคิวเลย โอ้โหไม่มีคิวเลยอะ จับให้เรียบครับจับให้เรียบอย่าให้เหลือ แต่ให้เหลือเยอะเลยแหละ อย่าให้เหลือแต่เหลือเยอะเลยแหละ จะไปไหนมาตายซะดีๆ ต่ออยู่เลย
Alert! If they deploy the bomb, all is lost.
ตาย กูคน จะไปยิงทำไมวะไม่น่าผลประโยชน์เลย พูดถึงตนเลยอะ ชาร์จที่ sniper เลย แล้วก็เป็นเกมปกติมันมีอยู่แล้วฮะ การอยู่ได้ คือไอเกมปกติมันต้องมีอยู่แล้วฮะเพราะว่ามันก็สำคัญใช่ไหมล่ะ แต่ว่าในอะไรแบบนี้หุ่นยนต์เห็นไหม
Alert! They're deploying the bomb.
แบบดู AI อ่ะ มาเลยชิบหายเลย นั่นแม่ง sniper อีกแม่งแคมป์อีก bot แม่งแคมป์เป็นเกมนี้ซีเนียนที่หายมึงเกมเก่ากูไม่เนี่ย โอ้โห
Alert! Stop them from deploying the bomb.
เหี้ย เน็ตไปหมดแล้วครับท่านผู้ชม ยิงไม่โดนด้วยนี่แน่มีต้องปืนกลน่ะ โอ้โห โอ้โหแต่ละอย่าง หายแต่ละอย่าง แต่ละอย่างเกมนี้มอบให้ มีแต่ความ
Alert! If they deploy the bomb, all is lost.
ยากทั้ง นั้น ยา กรอดเนี่ยไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วไม่รอดแล้วยิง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 
Deploying the bomb.
ยิงเข้าไปอ่ะ ไม่รอด แพ้ครับ
Get to an upgrade station.
สงสัยต้องออกเกมนะท่านผู้ชม เปล่าวะ อ่ะเล่นต่อแล้วกันเอาเท่าที่เหลือท่านผู้ชม งั้นผมจะขอเป็น เพิ่มอันนี้แล้วกัน ขอเยอะสุดเลยแล้วก็ อ่ะหมดแล้วเหรอ แค่นี้แหละแค่นั้น ขอแบบพวกเลือดเลยหรือว่าแบบความเร็วอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่า สายนี้มันต้องเร็วๆอยู่แล้วนะ ถ้าช้าก็โดนยิงตายว่าเลือดไม่มีแค่125ผมเล่นสายอื่นมั้งเนาะ เสียงอะไร ปวดตีนชิบหาย เป็นปืนกลหนักก็ได้รอบนี้เปลี่ยนสายบ้างแต่ที่นี่เดินช้ามาก คือเดินอย่างช้าไม่เหมาะกับเกม shooting เลยอะ แบบ โอ้ยนี่มัน AFK มันออกเกมนะคุณผู้ชมผมเปลี่ยน map เลยวะ งั้นรอบนี้เรามาเปลี่ยนมาเล่นเป็น อย่างนี้บ้างดีกว่า Dash นวล Cash ชั่วนะโหมด Cash ชั่ว ดันแล้วกัน ไลน์จะส่งเลยตั้งหนาวเนี่ย อันนี้แล้วกันเนาะ เริ่มค้นหาเลย สนุก สมัยเด็กๆชอบเล่นนะท่านผู้ชม โอ้ย ใช่ได้ฮะเกมนี้มันอาจจะภาพไม่ได้สวยนะแต่ว่าคอมสเปคต่ำๆอะผมก็พอเล่นได้อะ อันนี้ผมปรับภาพเป็น HD นะไม่รู้มันเท่าไหร่มันปรับกราฟิกแบบไม่ได้ กราฟิกแบบจริงๆจังปรับไม่ได้นะมันปรับได้แค่ความชัดเฉยๆน่าจะเป็นกราฟิกแล้วแหละ ของผมมันปรับสุดได้แค่ HD พัทแบบ ก็คือ 1366 คูณ 768p นะคะ โอเคมาละ อันนี้ผมอาจจะไม่ได้เล่นเก่งอะไรมากมายนะคะ เพราะว่าผมไม่ถนัด อะไรอีกเท่าไหร่อะแต่ว่าพอเล่นได้นะ เป็นแบบ ที่5ที่6อะไรเงี้ย พอเล่นได้ ประมาณคิวได้แบบ10คิว20คิวพอเล่นไหวอยู่ ถือว่าสนุกแล้วก็แนะนำเลยท่านผู้ชมนะฮะ สำหรับใครที่ไม่ชอบเล่นภาพแบบแนวการ์ตูนนี้ก็ไปเล่นCSGO ก็ได้ CSGO กันแนะนำนะ แต่ว่าถ้าสเปคคอมคุณไม่ถึงก็ Team Fortress 2 ก็ได้ครับ นี่ครับกับน้ำนี้โคตรแบบนี้ เป็น Heavy นี่แหละ Heavy Station นี่เป็นเพลงที่ครับใช่ Heavy นะครับ Heavy เจ็บหนักมากท่านผู้ชม วะ Heavy ก็มีหัวใจ หัวใจมันน้อยเกินไป โอเค ปึ๊บไปก่อนครับ วิ่งก่อนเพื่อนเลย เอ้า หาย ลืมไป Heavy แม่งกาก จะ RPG ไปไหนครับไม่ใช่เกม turn-based RPG นี่ อันนั้นแนวเกม ปึ๊บ ไป ตกลงมากระดูกหักตาย <laughs> ตกลงมากระดูกหักตายนี่เราเป็น ดีกว่า เป็นคุณลุงด็อกเตอร์ ด็อกเตอร์ในมินเนี่ยนเหรอ ไม่ใช่แต่อาจจะใช่ก็ได้ <laughs> เพราะหน้าตามคล้ายกันนะฮะ แป๊บ กับลุงตรงนั้น คุณลุงก็มีหัวใจเฮ้ยคุณลุงก็มีหัวใจ วีก็มีหัวใจ เกลียดเกมจริงเอา spy หาย spy ยิงตาย เล่น spy ถ้าคุณไม่เนียนพอไม่แนะนำนะ <laughs> เดี๋ยว ว่าไม่เกมนี้โดนเยอรมันสั่งแบนต้องเปลี่ยนร่างกายแบบนี้เป็นหุ่นยนต์รุนแรงที่ไหนน่ารักภาพน่ารักดีแต่ว่า ก็รุนแรงพอควรเหมือนกันท่านผู้ชม แฮ่ ปึ๊บ เราจะมาสร้างอะไรที่มันเปลี่ยนโลกเลย นั่นก็คือป้อมปืนรุ่นใหม่แกะกล่องโอนออกเลยว่า มัวแต่โม้ ไอชิบหาย ไม่ได้ฆ่าสักคิวเนี่ย ผมว่า เป็นอารมณ์ผมจริงๆท่านผู้ชม โอ้ เบิร์ด มาเริ่มเลยดีกว่า <coughs> รอบนี้ลุงจะไม่โม้อะไรมากมายนะ รอบนี้ลุงจะเอาจริงบอกเลยเอาจริง
Sniper spy.
แน่นอนนะ ไม่ได้โม้เท่าไหร่ แต่คุณลุงก็โม้เหมือนเดิม <laughs> ยังไงก็โม้เหมือนเดิม คนตีอะไรวะตีลม ตีแต่ลม ตีแต่ลมจริง คลาสนี้ไม่ตีแต่ลม แล้วคลาสลุงก็ไม่ตีแต่ลมจริงตีเหี้ยอะไรไม่รู้ตีแต่ลม ตีลมแล้วมันสร้างประโยชน์อะไรให้วะ รอบนี้คุณลุงจะไม่ สารยายอะไรมากมายตายมา2 รอบแล้วเนี่ย รอบนี้คุณลุงอยากจะบอกเลยนะว่า ป้อมปืนของลุงนั้นมีประโยชน์เป็นอย่างมากบอกเลยว่า ใครทำยังไม่ได้ เนี่ยไม่ได้จริงๆ เหี้ย น่ากลัวไม่ ระเบิดเลยสัตว์เอ้ย รอบนี้ลุงจะ ทำใหม่ใช้อะไรเดิมลุง Premium Edition แม็กพลาสติก สัตว์ตายอีกแล้ว ลงไม่น่าสรรพคุณอะไรมากมายเลยนะ เหี้ยนี่แม่งมีหมาคอยให้กำลังใจยิง sniper หรือเปล่าวะ หมาคอยให้กำลังใจเนี่ยนะไม่ลงไม่ปลื้มเลยนะ ช่วงนี้ลงไม่ปลื้มแน่ ลงไม่มีตังค์กินข้าวแล้วเนี่ย รอบนี้ลุงจะมาสาธยายอาวุธใหม่ที่ทำเหี้ยอะไรใหม่ ไม่เป็นไร เราเป็นคนดี ใจเย็นเข้าไว้ เหี้ยอะไรวะ รอบนี้ลุงยังไม่พลาดอย่างแน่นอน ว่า เทคโนโลยีใหม่ที่ลุงอยากจะ สาธยายเป็นอะไรที่ เหลือเกินแง่ แง่ตีเหี้ยอะไรเนี่ย รอบนี้ลุงอยากจะมาสาธยายเทคโนโลยีใหม่นะที่ลุงไม่อยากจะโม้ ที่ลุงไม่อยากจะโม้จริงนี่ วางไว้ในหน้าศัตรูไหนวะหน้าศัตรู เอาไว้หน้าศัตรู แล้วศัตรูไม่อยู่ไหนวะ เนี่ย ไหนลองไม่เลาะตอนนี้วางไว้หน้าสัตว์โล นั่นแหละครับนี่คือสรรพคุณ ของเทคโนโลยีใหม่ที่ลงอยากจะสาธยาย ส่วนต่อไป นะ
Teleporter going up.
นี่คือเครื่อง teleport ที่บอกเลยว่าทำเหี้ยอะไรจาก warp นะ นั่นแหละน่าจะสาธยายนะฮะไม่มีเหี้ยอะไรเลย รอบนี้ลงอยากจะสาธยายเทคโนโลยีขออะไรเหี้ยโอเคนะเราอยากที่จะเปลี่ยนคลาสเป็น หมอบ้างนะเป็น medic มาก ไง หลังจากที่ลุงคอแล้วพอไปแล้ว โอเคนะ เราเป็นหมอนะเราก็ต้องอย่างที่ว่าเราเป็นหมอเราก็ต้องรักษาอย่างไอ้ sniper นี่นะเราก็จะต้อง คือหมอมันก็ เป็นหนึ่งในตัวละครในที่ประเทศที่สำคัญที่สุดเลยนะคะเพราะว่าต้องคอยฮิวให้คนอื่น เราไม่ไร้ประโยชน์ที่เหี้ย นั่นแหละครับหมอไม่ทำอะไรเลยนอกจากฮิวให้คนอื่น คือ มันมีประโยชน์เท่ากับไม่มีประโยชน์ซะด้วยนะคะงงไหม นั่นแหละครับก็คือสิ่งที่มันมีประโยชน์คือการรักษาคนอื่น สิ่งที่มันไม่มีประโยชน์คืออะไรวะ คือไม่ ยิงใครแล้วมัน damage มันน้อยมากเลยคือมันใช้ปืนมันยิงอะเดี๋ยวผมจะยิงให้ดูนะครับผู้ชม นี่นะลุงจะมาสาธยายเทคโนโลยี ของการแพทย์ที่บอกเลยว่าไม่มีใครที่สามารถเทียบได้ และนั่นแหละครับคือเทคโนโลยีใหม่ ของ การแพทย์ เจ็บก็เป็นไปเล่น เจ็บภาคใหม่ ทำไมยิงมันต้องตัวแตกด้วย นี่แม่ เป็นไงคะตะกี้เป็นไง อย่างที่ผมว่านะปืนไม่ แทบไม่โดนแทบไม่มี damage เลยเฮ้ยเดี๋ยวเป็นหมอไปก่อนเลย ทำอะไรทำใครวะ หมอเจอหมอนะเทคโนโลยีใหม่ท่านผู้ชมหมอเจอหมอต้องทำเหี้ยเลย What the ไม่หมาป่าชัดเลย เหมือนแบบ sniper หมาป่ามากกว่า มาเริ่มเล่นเลยดีกว่านะฮะ ไงที่ว่าหมอ ฮะคอยช่วยเหลือประชาชีที่ไม่ต่อสู้กัน ถ้ามีเนื้อเรื่องนี่ผมว่าก็มั่วเหมือนกันอะ นี่ วันนี้หมอเตรียมมา ช่วยโลกใบนี้ไว้เลย หมอจะ นั่นแหละครับ หมอจะไม่ทำร้ายใครทั้งนั้น นอกจากช่วยเหลือ ผู้มีคนตาย นอกจากสรรพคุณความไร้ค่าเอ้ยไม่ใช่สรรพคุณของการรักษา หมอยังมี เพแดน เป็นไงล่ะคะ รักษาเสร็จก็ชัว ชัวนี่แหละ นี่คือ อาวุธหนึ่งของหมอที่บอกเลยว่าทำเหี้ยอะไรไม่ได้เลย ก็สำหรับวันนี้นะฮะ ก็ขอตัวเวลาไปก่อน นะสำหรับใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะ บ๊ายบาย